สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราสามคนเป็นตัวแทนของกลุ่ม ที่จะมานำเสนองานวิจัยเรื่อง การศึกษาความพึงพอใจของการพัฒนาแอปพลิเคชันแนะนำสถานที่ และกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัยนเรศวร หรือ เอ็น ยู Guide ค่ะ
ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ที่มาและความสำคัญของวิจัยเลยนะคะ ปัจจุบันมหาวิทยาลัยนเรศวรมีการขยายตัวเพื่อรองรับนิสิตเพิ่มมากขึ้นค่ะ ทำให้มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและอาคารเรียนนะคะ และปัจจุบันค่ะ การเดินทางไปยังตำแหน่งสถานที่ต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ จะเป็นลักษณะโดยการป้ายบอกทาง คำบอกเล่าจากเพื่อน หรือเจอครั้งแรกจากการไปเห็นด้วยตนเองค่ะ จึงทำให้บุคคลที่มาเยือนมหาวิทยาลัยนเรศวรครั้งแรกนะคะ ไม่ทราบว่าภายในมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยมีตึกอาคารหรือสถานที่ต่างๆอยู่ที่ไหน จึงมีการพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาค่ะ การพัฒนาแอปพลิเคชันแนะนำสถานที่และแจ้งเตือนกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัยนเรศวรมีความสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยแก้ปัญหาการเดินทางที่ยากลำบาก และการขาดแคลนข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่และกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ โดยแอปพลิเคชันจะใช้เทคโนโลยีการระบุตำแหน่ง เพื่อช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถค้นหาเส้นทางได้สะดวกและแม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถรวมฟังก์ชันการแจ้งเตือนกิจกรรมของข้อมูลสถานที่ต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัยนเรศวรด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตในมอด้วยค่ะ
ค่ะ
ต่อมานะคะวัตถุประสงค์ค่ะ จะมีทั้ง สาม วัตถุประสงค์ด้วยกันค่ะ โดยวัตถุประสงค์แรกนะคะ เพื่อศึกษาความต้องการของนิสิตและบุคลากร เกี่ยวกับการค้นหาสถานที่และการประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยค่ะ สอง เพื่อออกแบบและพัฒนาแอปพลิเคชันแนะนำเส้นทางสถานที่และการประชาสัมพันธ์กับการจัดกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยค่ะ สาม ค่ะ เพื่อศึกษาความพึงพอใจในการใช้งานแอปพลิเคชันหรือ เอ็น ยู Guide นั่นเองค่ะ ขอบเขตการศึกษานะคะ จะมีทั้งหมด สาม ขอบเขตด้วยกันค่ะ โดยขอบเขตแรกนะคะ ขอบเขตประชากรและกลุ่มตัวอย่างค่ะ สอง ขอบเขตด้านสถานที่ สาม ขอบเขตด้านระยะเวลาค่ะ ระยะเวลาในการศึกษานะคะ จะเริ่มศึกษาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ต่อมาค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง ช่วยให้นิสิต บุคลากร และผู้มาเยือนสามารถค้นหาสถานที่ภายในมหาวิทยาลัยภายในมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ง่ายและรวดเร็วขึ้นค่ะ สอง เป็นเครื่องมือในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ส่งเสริมให้นักศึกษาและบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัยนเรศวรมากขึ้นผ่านระบบการแจ้งเตือนที่มีประสิทธิภาพค่ะ สาม เป็นแหล่งข้อมูลสำคัญในการศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้และประเมินประสิทธิภาพของแอปพลิเคชันนี้ค่ะ
ค่ะ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง เทคโนโลยีภาพเสมือนจริงค่ะ หรือว่า เอ อาร์ สอง เทคโนโลยี Google Map ค่ะ สาม Backend หรือเป็นระบบที่ทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังค่ะ สี่ GraphQL เป็นระบบที่ช่วยให้การสื่อสารแบบเรียลไทม์ค่ะ และ ห้า ทฤษฎีความพึงพอใจ ซึ่งงานวิจัยของเรานะคะ จะใช้เป็นทฤษฎีของมาสโลว์ค่ะ โดยเรียงลำดับความสำคัญนะคะ คือ หนึ่ง ค่ะ ความต้องการพื้นฐานทางสรีระ สอง ความต้องการความปลอดภัย สาม ความต้องการการเป็นสมาชิก สี่ ความต้องการเกียรติยศชื่อเสียง และ ห้า ความต้องการความสำเร็จด้วยตัวเองค่ะ และการออกแบบแอปพลิเคชันของเรานะคะ คือ หนึ่ง ค่ะ หน้าหลักเมนูของเราจะมีอยู่ สอง อย่างค่ะ คือแผนที่และปฏิทินค่ะ และหน้าที่สองนะคะ ก็จะเป็นการแสดงแผนที่ค่ะ สาม นะคะ เมื่อเรากดเข้าปฏิทินแล้วจะเป็นปฏิทินรวมของแต่ละปีค่ะ เมื่อเรากดไปในปีนั้นๆ ก็จะแสดงกิจกรรมภายในแต่ละเดือนค่ะ
ต่อไปนะคะคือประชากรและกลุ่มตัวอย่างค่ะ ในการวิจัยครั้งนี้นะคะ ประชากรของเราคือนิสิตและก็บุคลากรภายในมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งมีจำนวนประชากรรวมทั้งสิ้นนะคะ คือนิสิตและก็บุคลากรจำนวน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบแปด คนค่ะ แบ่งเป็นนิสิตจำนวน สองหมื่นสี่พันหกสิบสอง คน และบุคลากรจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบหก คนค่ะ มีการคำนวณขนาดตัวอย่างนะคะ แบบทราบจำนวนประชากรที่ระดับความเชื่อมั่นคือร้อยละเก้าสิบห้าค่ะ มีความคลาดเคลื่อนคือร้อยละห้า ได้กลุ่มตัวอย่างคือ สี่ร้อย คนค่ะ วิธีการคำนวณนะคะ คือขนาดของประชากรที่ใช้ในการวิจัยนะคะ หารด้วยเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนยกกำลังสองคูณด้วยขนาดของประชากรที่ใช้ในการวิจัยค่ะ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งค่ะ จะได้เท่ากับ สามร้อยเก้าสิบสามจุดหกสาม ค่ะ ต่อไปนะคะ คือการเลือกกลุ่มตัวอย่างค่ะ จะมีอยู่ด้วยกันคือ สอง ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการสุ่มตัวอย่างแบบเจาะจงค่ะ ก็คือเราจะทำการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยใช้แบบสอบถาม ไปสอบถามกับตัวแทนองค์กรนิสิตแล้วก็สโมนิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ก็เนื่องจากเป็นกลุ่มตัวอย่างที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจในการพัฒนาแอปพลิเคชันค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ การสุ่มอย่างง่ายค่ะ ก็คือทำการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยที่ผู้วิจัยทำการสุ่มตัวอย่างจากการคำนวณขนาดตัวอย่างแบบทราบจำนวนประชากร แล้วก็ทำการเก็บตัวอย่างแบบสอบถามจะสุ่มตามความหนาแน่นของจำนวนประชากรในแต่ละกลุ่มหลักสูตรค่ะ ต่อไปนะคะ คือตารางแสดงจำนวนการเก็บแบบสอบถามในแต่ละกลุ่มตัวอย่างค่ะ การสุ่มตัวอย่างแบบเจาะจงนะคะ คือองค์กรนิสิตประกอบไปด้วยนายกองค์กรนิสิตและประธานสภานิสิตค่ะจำนวนสองตัวอย่างค่ะ แล้วก็สโมสรนิสิตนะคะ จะคือประธานสโมสรนิสิตจำนวน สิบแปด ตัวอย่างค่ะ รวม ยี่สิบ ตัวอย่างค่ะ การสุ่มตัวอย่างอย่างง่ายนะคะ นิสิตปริญญาตรีกลุ่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตัวอย่างค่ะ กลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพจำนวน หนึ่งร้อยหก ตัวอย่างค่ะ กลุ่มมนุษกลุ่มมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวอย่างค่ะ แล้วก็บุคลากรจำนวน สิบเอ็ด ตัวอย่างค่ะ รวม สี่ร้อย ตัวอย่างค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ ขั้นตอนในการสร้างเครื่องมือคือ หนึ่ง ศึกษาข้อมูลจากตำราและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับแนวโน้มทัศนคติ และพฤติกรรมการใช้บริการแอปพลิเคชันค่ะ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการสร้างแบบสอบถาม สอง นะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้คือแบบสอบถามจำนวน หนึ่ง ชุดแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง คือแบบสอบถามคัดกรองข้อมูลส่วนบุคคลด้านประชากรศาสตร์ค่ะ ได้แก่เพศ กลุ่มหลักสูตร ระดับชั้นปีการศึกษา คณะสำนักวิทยาลัย แล้วก็ชนิดของสอบถามนะคะ เป็นแบบสำรวจรายการ ส่วนที่สองนะคะ แบบสอบถามปัจจัยด้านการรับรู้คุณค่าทางทัศนคติในการใช้บริการแอปค่ะ มีลักษณะแบบสอบถามเป็นมาตราส่วนประมาณค่า ห้า ระดับค่ะ สร้างตามมาตราวัดของลิเคิลค่ะ ตารางมาตราวัดอิทธิพลต่อการตัดสินใจของลิเคิลนะคะ คำตอบมากที่สุดระดับคะแนนคือ ห้า ค่ะ มากคือ สี่ คะแนน ปานกลางคือ สาม คะแนน น้อยคือ สอง คะแนน น้อยที่สุดคือ หนึ่ง คะแนนค่ะ
พวกเราสามคนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ และขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ